สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพาตี้ Game ก็กลับมาเป็นครั้งที่สามแล้วสำหรับรายการ พาตี้ Game ของเรานะครับ รายการนี้ก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกมสนุกในมือถือนั่นเอง วันนี้เป็นเกมแนวที่คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นกันเป็นรูปแบบกระดาษเป็นการ์ดเคยเล่นกันมาก่อนบนโต๊ะด้วยกันเองบ้าง แต่ว่าทีนี้พอต้องอยู่ห่างกันก็เลยต้องเล่นในมือถือแทน วันนี้ตี้ของเราที่จะมาเล่นกันก็คือคุณทีม คุณบอส และคุณซันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนั้นคืออะไรปวดหัว คุณทีมปวดหัว
ไม่
มาแอคมาเทียไง
ผมจะบอกว่าไบร์ทวินไบร์ทวินรอบที่แล้วอ่ะไม่ไม่ถูกต้องรอบนี้เป็นโจชิงเฉอ
ทำไม เออ เพราะใช่เหรอ เหมือน เหมือน เหมือนกุ้ยอ่ะเหมือน
เหมือนพวกเหมือนพวกบุลลีอ่ะเหมือนพวกเมา
เอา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 
นักนักเลงจีนอ่ะ
อ่ะเมาเกาอ่ะ
นักเลงจีนอ่ะ
เออบุลลีอ่ะ
เนี่ยผม ผมผมแค่ติดกระดุมนี่ก็เป็นคอเต่าอะนะ
ไหนขอกังฟูสักท่าดิ
ไปนอนไปนอน
อะไรคุณจะเอาอะไร
คนรั่วคนรั่ว
ไอ้นี่มันหลอนจริงหลอนจริง
ต้องการอะไร
เออ
ไอ้นี่มันหลอนจริง
และคนดูเนี่ย ทุกคนเขาใส่เสื้อมาเตรียมถ่ายรายการ คุณซันอะไรของคุณเนี่ย ใส่เสื้อบอลถ่ายรายการ
โอ้ก็ต้อง
บ้าเปล่า
ดูทรงเราเพิ่งตื่นมาเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
เออ
ร่างกายเริ่มฟิตเด้หรือเพิ่งวิ่งวิ่งเพิ่งออกไปวิ่งมา
เอออ่ะ
เพิ่งตื่น
วันนี้เกมที่มาเล่นกันก็คือเกม Uno นั่นเองครับ Uno นะครับ เกิดจากทีมของพัฒนาของ Ubisoft นะครับ ในเวอร์ชันเกมมือถือ ส่วนเวอร์ชันเกมเอ่อเป็นการ์ดเนี่ย พัฒนาโดยทาง Matter ครับ เป็นเกมเอ่อเกมไพ่ที่แข่งกันลงว่าใครสามารถลงการ์ดได้หมดมือก่อนคนนั้นชนะ แล้วก็จะมีการ์ดพิเศษที่สามารถจะพลิกแพลงเกมได้นั่นเองครับผม อ่ะ ในเกม Uno นะครับ มีให้ดาวน์โหลดทั้งใน Android iOS แล้วก็ Steam ทาง Android กับ iOS เนี่ยเราโดดดาวน์โหลดได้ฟรีครับ ส่วนของทาง Steam เนี่ยราคาเต็มคือ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่สามารถดาวน์โหลดเวอร์ชัน demo มาเล่นก่อนได้ฟรีครับผมอ่ะตัวเกมเนี่ยก็เป็นการแข่งขันลงไพ่ในมือก็ให้หมดไวที่สุดสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ แล้วก็สามารถชวนเพื่อนมาเล่นได้อย่างที่เราจะชวนเพื่อนมาเล่นกันในวันนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมนะครับ จะเห็นว่าตัวเกมนี่มีทั้งโหมดคลาสสิกแล้วก็มีโหมดโอ วายแล้วก็โหมด Fun Room ครับ Fun Room ก็คือเป็นโหมดที่สามารถชวนเพื่อนเล่นได้แล้วก็กดไปเลย แล้วก็สำหรับผู้ที่จะเป็นคนสร้างห้องนะครับ ให้กดที่ Room Mode สำหรับผู้ที่จะเป็นผู้เข้าร่วมให้กดที่ Party Mode นะครับ ผมเป็นผู้สร้างห้องก็กดไปเลยครับ Room Mode Room Mode ก็จะมีสามารถสร้างห้องได้นะครับ สร้างห้องเป็น Battle Mode ก็คือเป็นแบบแข่งเดี่ยวหรือแบบ สองสอง ก็คือเป็นทีมอ่ามีโหมดคลาสสิกแล้วก็มีโหมด Hot เนี่ยจะค่อนข้างมีการ custom เกมได้พอสมควรอย่างเช่น สามารถทำให้การลงบวกสองเนี่ยลงทับกันได้ในโหมดคลาสสิกเนี่ยทำไม่ได้นะครับหรือว่าอย่างเช่นโหมดเจ็ดสิบถ้าเกิดใครลงการ์ดเบอร์เจ็ดหรือเบอร์ศูนย์ก็สามารถที่จะสลับไพ่ทั้งมือกับคนทางไหนก็ได้อะไรทำนองนั้น แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดธรรมดาธรรมดาครับคือโหมดคลาสสิกครับผมอ่าเราก็กดสร้างห้องนะครับแล้วก็กดเป็น private หรือว่ากดเป็น open ได้อ่ะจะเห็นว่าเราถ้าเกิดเราเรามี friend list คนไหนเนี่ยเราสามารถที่จะ invite เพื่อมาเล่นในเกมได้นะครับแล้วก็เชิญเลยสามคน ไป
มา
มาเด็ก
อ่า
เฮ้ยแย่งที่นั่งก่อนเฮ้ยที่นั่งดีอะโหเฮงดี
เฮ้ยเฮ้ย ขอไปฝั่งนี้หน่อย
โอ้เหลือเลียดเหลือแต่เหลี่ยมซ้ายเหรอ
ระบบ
เออ
เข้ามาแล้วกดโอเค ตัวเกมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อ Facebook นะครับ เราสามารถแชร์ลิงก์เกมเนี่ยเข้าไปที่แชท Facebook แล้วให้เพื่อนกดเข้ามาจอยได้เช่นกัน หรือว่าสามารถกรอก ไอ ดี เพื่อนเพื่อจะ invite เป็น friend list ในเกมก็ได้เช่นกันครับ มาพร้อมแล้วสี่คนทุกคนโอเคแล้วไปเลยครับ
อะไร
อ่า
เออ
มามา
ขอแบบไพ่แบบเฮงๆ
ผมมาเอาแชมป์ผมมาเอา
ว่า
หน่อยวะ
แชมป์
ลองเชิญหน่อยวะ
ขอไพ่เฮงๆหน่อยวะเจริญพร
เริ่ม
โอ้โห
แล้วอย่างเงี้ย
เกินไปเปล่าไป
โอ้ยฟอร์มแชมป์มาผมบอกแค่เนี้ย
เริ่มมาก็ก็แจกคนละเจ็ดใบนะครับ
โอ้โห
อ่าผมลงก่อน เฮ้ยเล่นเกมเร็วว่ะ
มาดิ
มาถึงไฟปุ๊บมึงสไลด์สไลด์สไลด์เลย
Reverse.
ริเวอร์โอ
เฮ้ย้
เจ้านี้ไม่ให้เฉย
เข้ามาเด็ก
Reverse.
เข้ามาเด็ก
เอา
เฮ้ย
อุ้ย
ผมฟอร์มแชมป์นะเอาไว้ไม่ต้อง
Skip.
เฮ้ยไม่ไหว
เล่น
โอ้อย่าง
ว่า
คุณทีมสีแดงเยอะเหรอคุณทีมสีแดง
วะเนี่ย
ไม่ต้องเล่น
เยอะเหรอ
ผมมีทุกสีอ่ะ
Draw two.
อุ้ย
จั่วไปไม่มีก็จั่วไป
โอ้
เอ้าผมมีแต่ผมมันลงไม่ได้อะอะไร
ได้อยู่ว่า
ไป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 
อะ ผมโคตรงงอะ
เฮ้ยผมจะจบแล้วนะ
อุ้ย คุณทีมมันจะหมดแล้วนะ
โอ้ไพ่ผมเต็มมือเลยอะ
เล่นกันดีๆนะ
เฮ้ยมันจะหมดแล้วมันหมดมือ
มันมันไม่มีสีแดงแล้วครับแบบนี้ถ้ากินหนัก
ดึงเวลา แค่ดึงเวลาผมก็ชนะแล้วมั้ง
ถ้ากินหนักแบบนี้ไม่มีสีแดงนะครับ
ทำทรงอ่ะ
อะไร
Green.
เฮ้ยมีอยู
อ่ะ
ผมมีทุก
จะเห็
่
สีผมบอกแล้ว
น เอออ่ะ จะเห็นว่าคุณทีมเนี่ยเหลือสองใบ
Draw two.
อุ้ย
ถ้าเกิดคุณทีมลงหนึ่งใบเนี่ยคุณทีมจะต้องประกาศอู
สีแรงนะ
Skip.
โน่เพื่อที่จะบอกว่าตัวเองเนี่ยเหลือไพ่ใบสุดท้าย นั่นเองครับผม
ผมทำไมอ่ะ
ตอนนี้ก่อนละกัน
ก็ไม่ต้องเล่นไง นี่
โอ้ยโกรธว่ะ ถึงขั้นโกรธว่ะเอาไป
Green.
อุ้ย
บวกสี่ละกัน
อร่อย
Draw four.
อร่อยเฉย
ยังไง
โอ้ยเต็มมือ
ไม่ทันแน่
อันนี้มันมีเขียวเพื่อนเราต้องเปลี่ยนแล้วเกม
<laughs> ไม่มี
ไม่มีอะไร
โอ้โห
โอ้
ไป
โมนี่เขียวทั้งมือเลย
โอ้โห
มันเล่นง่ายไปหรือเปล่า
โอ้โหไพ่เต็มมือลบร้อยแต้ม
ใส่นี้นี่แหละ
ตาสองครับไป
จริงจังแล้วว่ะต้องเอาแชมป์เดี๋ยวละไม่ไหวแล้วว่ะ
มาเด้ ขอไพ่แบบเฮงๆหน่อยขอไพ่เฮงๆหน่อย
โอ้ ไม่
สวยอยู่นะสวยอยู่นะหลากสีอ่ะ
ไม่ถ้าผมบอกว่าผมชนะอีกแล้วอะเชื่อผมปะ
ครบถ้วนครบถ้วน ไม่เชื่อ ใครจะไปเชื่อคุณ
อืมเดี๋ยวทำผมทำให้ดู
Reverse.
เจ้าไม่ไหวว่าเจ้าแจกไพ่อย่างนี้
Reverse.
ชนะเหรอคุณ
ไป
Reverse.
ว่าคุณชนะเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเกินไปเปล่า
เกมหมุนไปหมุนมาบ้าเปล่า
เกินไปเปล่า
Reverse.
ก็มันมีให้ลงอ่ะก็มัน
นะ
โอ้
มีให้ลงอ่ะ
เฮ้ยขอเล่นบ้างดิโอ้เล่นกันอยู่
เฮ้ย เล่นกันสองคนเนี่ย
ได้หรอขอเล่นก่อนดิเออสวยเกมเราเล่นกันสองคนนี่แหละ
เออ ไปเออ
Reverse.
เพื่อนเอาไว้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อะไรเนี่ยเฮ้ย
บอกเจ้าดิบอกเจ้า ผมไม่เกี่ยว การ์ดมาเงี้ย
อะไรจะชนะเหรอคุณทีมจะชนะเกมไวเหรอเอาไปเลยละกัน
โอ้โหมาถึงเหลือกันสามใบ
Red.
เอาไปเลยละกันคุณทีมจะชนะเกมไว
บ้าเปล่าวะ
เออ อย่างเงี้ยเรียกเจ้าไม่สับไพ่เนี่ย มันแจกติดกันอย่างเงี้ย
เออเจ้าเขาไม่สับ
challenge ไปดิ
Draw four. That'll teach you.
โอ้
เอ้า
จั่วสี่ในเมื่อมีไพ่ลงคุณไม่ลงอ่ะคุณบอส
เรียบร้อย
เอ้าแล้ว
<laughs>
จั่วไปสี่ใบนะ
ทำไมมันย้อนกลับมายังไงวะ
ถ้าคุณมีไพ่ลงอ่ะคุณมีไพ่ลงแล้วคุณลงไพ่อื่นอ่ะ คุณก็โดนจั่วดิ
อ่าแล้วแล้วคุณทีมมาแล้ว
ใช่เหรอ
อุ้ย
ใช่ครับ
แย่แล้วว่า
โคตรงงเลยว่ะ
เป็นจริงแล้ว
ไป
Skip.
กัน
ไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับ
นี
เหลืออีก
่
สวยสวยสวย
สองนาที
ไม่มาทีหลังดังกว่านะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ
เหลือสองใบเหรอผมเตรียมกด UNO เลยนะ จะหมดเหรอจะหมดเอาไปก่อนเอาไปก่อนบวกสี่ไป
อุ้ย
ไป
Yellow
เอาไปก่อน
นั่นมันไม่นั่นมันในเกมไม่ใช่ผมผมยังไม่หมดเด้อ
นี่คุณคุณก็จะหมดแล้วเหมือนกันน่ะ
เอาไปก่อน Yellow
โอ
Draw a
้
ก็เพิ่มไปไง
card.
การ์ดมันต้อง
Lucky duck.
โอ้
ลงคุณ
โอ้ยโจ
โหไม่
โอ้ยเต็มมือ
น่ามีการเล่นเลย เต็มมือเลย
Uno.
เฮ้ย UNO
เฮ้ยทำไมผมกดไม่ทันน่ะ
ผมไวครับผมไวครับผมไวครับ
โอ้โห
โอ
Skip.
้
เฮ้ยผมอยากเล่นมันไม่ให้ผมเล่นนะ
เฮ้ยคุณซันให้ไวเลยว่ะให้ไวเลย ว่ะ
Draw two.
เก็บไพ่ไปเล่นตาหน้ามั้ง
โอ้ย
ก่อนละกัน
จั่วจั่ว
แย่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 
บอส
Red.
คุณบอสคุณบอส
เราเล่นกันสองคนกันดีกว่า
เฮ้ยมันเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ
อุ้ยเวลามันจะหมดแล้วเพื่อน อุ้ยเกมเร็วเร็วเร็วเกมเร็ว
คุณ คุณบอสการ์ดดีเหรอทำไมได้ที่หนึ่งอ่ะ
เอาไปก่อนบวกอีกสี่
อุ้ยเกิน
Yellow.
บวกอีกสี่อูโน่นะครับ
ไป โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เรียบร้อย
Draw a card.
ก็จั่วไปอีก ไง
โอ้
Lucky duck.
เฮ้ยคุณทีมคุณทีมมาว่ะ
ลบเป็นร้อยแล้ว มั้งเนี่ย
Draw, draw two.
เก็บไพ่ไปเล่นตาหน้าโอ้โห
คุณซันอ่ะ
Reverse.
ไม่ไหวแล้วว่าผมไม่ไหวแล้ว
ผมบอกแล้วว่าผมเป็นแชมป์
แย่เกิน
เฮ้ย
โอ้โห บ้าหรือเปล่าไปสองร้อยสิบแต้ม
โอ้
ลบสองร้อยสิบอะไรนั่นน่ะ
คุณถือคุณถือวายสองใบอ่ะใบลบวายลบไปละห้าสิบแต้มอ่ะ
โอ้โห
คุณทีมนี่ top form นะคุณสองตาติดแล้วนะ
ไม่ผมจะเอาตาสามด้วยเนี่ย
ขอให้ดีๆหน่อยวะ
ตาสามคงไม่มีทางล็อกตาสาม
โอ้ไพ่โอ้
ไพ่โคตร
จ่ายตังค์
พอ
เฮงอ่ะ
ซื้อเกมจ่ายตังค์ซื้อเกมแน่ๆ
ไพ่โคตรเฮงเลยว่ะเฮงซวยอ่ะ
ไม่ผมผมไม่ได้ซื้อผมลูกเจ้าของ
โอ้โหมาถึงก็เอาเลยเหรอมาถึงก็ต้องจั่วเลยเหรอเกมเลยมาเลย
หญิงเกิน
เอ้ยไม่มีสีน้ำเงินเลยเหรอ
เออไม่มีเลยอ่ะไม่ไหวว่ะ
Red.
เฮ้ย
คุณซันไม่มีสีน้ำเงินนะ
ไพ่ไม่ไหวเลย อ่ะไพ่
Draw two.
แสดงว่า
เล่
ไม่โคตร
สีแดงเต็มมือ
เหรอ
เอ้ยมาถึงให้จั่วเลยโอ้
ไม่ต้องเล่นไม่
Skip.
เกมไว้หน่อย
ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
อุ้ยเกมโอ้โห
ไม่ต้อง
Skip.
เต็มมือ
เล่น
เฮ้ยเออ
เต็มมือแล้ว
เออ เป็นระบบเป็นระบบเป็น ระบบ
Draw two.
อุ้ย
ดับทู
ทำทำลายคำสาปหน่อยวะ
เกม
Reverse.
กลับไปไม่ต้องเล่น
เกมเกมแดงนะ
เอออย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ยไพ่ผมเต็มมือ
ไอทีไม่ต้องเล่นไอทีไม่ต้องเล่นล็อก
ตัว
ไม่ให้ผม
ล็อก
ไอ้นี่เลยเหรอ
ล็อกล็อกละ
แพ้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยได้จงได้จั่วอะไรเนี่ย
Skip.
ไม่ต้องเล่น
อุ้ย
เรียบร้อยนั่งจุย
ตีนะตีนะ
นั่งจุยไป
นั่งดูไปก่อนแล้วกัน
คุณรับชม
อุ้ยอะไรอ่ะคือไม่มีเลยเหรอคือไม่มีเสียอะไรเลยเหรอตอนเนี้ย โอ้โห
เฮ้ยเกมไม่มีสีเขียวนะ
อ่าคุณเกมไม่มีสีเขียว
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
<laughs> บ้านอ่ะเต็มมือไม่มีสักใบเลยเหรอ
เฮ้ยบอสไม่มี
เฮ้ยไม่ไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีใครมีสีเขียวเลย
เฮ้ ย
Draw two.
เอาไปก่อนละกัน
ตาหรือเปล่าอ๋อ
รับสู้
โอเค
เอาไปก่อนละกัน
ไม่มีเขียวเหรอ
โอ้ไม่มีเขียวอย่างงี้งานงานจั่ว
ไม่มีเขียวก็เอาเขียวต่อไปดิก็เอาดี
Green.
โอ้ย
พี่โจกันรัวๆเลยดิ
เอานะเอานะเกม
มีว่ะผมมีว่ะ
เกมเหลือนาทีครึ่งแล้วนะเกมเหลือนาทีครึ่งแล้วนะ
สวยสวยสวย สวยสวยเอาไปก่อน
ผ้าเต็มไม้เต็ม
ไป
ผมลดผมลดแต้มก่อนละกัน
มือผ้าเต็มไม้เต็มมือ
อ่า
เอาเว้ยเหลือ
เอออันนี้
เหลือนาทีสิบ
ตึงนะเกมนี้
ของ
ห้าวิ
ตึงนะเกมนี้ตึงนะ
เหลือนาทีสิบห้าวิ
ได้แต้มก่อนละกัน
วิ เฮ้ยคุณเกมไพ่เหลือน้อยแล้วมันจะได้ที่หนึ่งแล้วเนี่ย
สวยเกมนี้ตึงนะ
<laughs> ไปเฮ้ยไปดิเออ
เอ้ยคุณเกมมีสีแดงนี่ใบ
เอ้ยมันเหลือสองใบแล้ว
เฮ้ยคุณทีมที่หนึ่งว่ะแปลว่าคุณทีมมีแต่การ์ดแบบไพ่เลขอะ
เอ้า ก็ลอง double ได้
เออ
บอสรีบเล่นดิโอ้โหไม่รีบเล่นนะไป
เฮ้ยคุณทีมอะไรวะ
เล่นไปก่อน
เอาเอา
คุณทีม
skip ให้ผมก็
หวานดิอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โอ้ไพ่ผมคนไม่ไหวเลยว่า
โอ้
เฮ้ยผมเร็วผมเร็ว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 
มีทุกใบผมมีทุกใบ
เฮ้ยใครก็ได้เอาสีเอาสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงินขอสีน้ำเงิน
คุณตีเร็วพี่ ตีเร็วพี่
ขอสีน้ำเงินขอสีน้ำเงินโยนบวกสองให้ทีม
สีแดงไอ้
ผมก็ยื้อเวลาดิ
ขอสีน้ำเงินวะ
ยื้อเวลาผมก็ชนะแล้ว
เอ้าผมที่หนึ่งแล้วนะผมที่หนึ่งแล้วนะยังไง
ไม่มีนะ เออมัวซั่วนะนี่มัวซั่วนะ
ยังไง
เฮ้ยเอาโดน
เอาไปแล้วนะ
เอ้ย
ยืมมัวซั่วคุณทีมเหมือนเราอ่ะ
อุ้ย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 
มาดิมาดิ
เฮ้ยเอาโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เล่นทีเผลอว่า
สีน้ำเงิน ก็โดนผมดิ
อุ้ย ก็โดนเกมดิตีโอ้โ
ก็โดนผมด
โอี
ห
ก็โดนผ้มดี
ทำไมอ่ะตี
ไม่น่ายื้อเวลาเลยว่ะ
เอาเว้ยทำลายคำสาปเว้ย ก็จบไปแล้วสำหรับเกม UNO นะครับอ่ะตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวเกมเป็นเกมมือถือผมเลยอยากอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยคิดยังไงว่าระหว่างกระดาษระหว่างเวอร์ชันการ์ดเนี่ยกับเวอร์ชันไอเกมมือถือเงี้ยไหนเล่นมากว่ากัน
งั้นก็ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเป็นเวอร์ชั่นการ์ดอ่ะมันก็ได้ได้มองหน้ากันแบบถึงเนื้อถึงตัวไงแต่ว่าถ้าแบบเนี้ยก็มีเสน่ห์เพราะว่ามันกำหนดเวลามันจะได้แบบเวลาไม่ยืดเยื้อ
เออ เออแต่ว่าตอนตอนเล่นกันเองอ่ะมันได้ดูแอบดูการ์ดเพื่อนได้ข้างๆอะไรเงี้ย ปั่นกันได้อันนี้มันปั่นอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่อันนั้นคุณขี้โกง
คุณทำบ่อยอะดีไหมนะ
อ๋ออันนั้นขี้อันนั้นขี้โกงเหรอ
เออ
เออโทษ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 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม UNO ในวันนี้นะครับถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BSRUTVofficial ไว้ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทั้งรายการเราและรายการเพื่อนของเราครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับไปติดตามเอ่อ Facebook Page นะครับ BSRUTVofficial ไว้ด้วยเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆพวกเรานั่นเองครับสำหรับ อี พี หน้านะครับใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับเราจะไปตามไปอ่านแล้วก็อาจจะเอามาเล่นกันต่อใน อี พี ถัดๆไปนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ปาร์ตี้เกมนะครับแล้วก็ผมสี่คนก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าครับมาดูกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรแนวไหนอย่าลืมติดตามชมต่อใน อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไป
ครับ